ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีทุกคน นะครับผม นะครับวันนี้ผมก็จะมีสูตรสองตัวล่างนะครับสี่ชุดนะครับผมนะครับก็จะมาคำนวณ นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับเหมือนเดิมนะครับผมเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรล่างสี่ชุดนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักพัน บวกสองคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็บวกด้วยสี่นะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับต่อไปนะครับหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง บวกด้วยสี่ นะครับได้ผลลัพธ์ก็บวกด้วยสามนะครับ นะครับผมอันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับ สำหรับการคำนวณในสูตรนี้นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับผม สี่ชุดนะครับ นะครับก็เริ่มจากงวดที่ออก สองห้าหนึ่งนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือเก้าหนึ่ง นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขห้า บวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยสอง นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ ห้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง นะครับได้สิบสี่ นะครับแล้วก็จะได้เลขสี่นะครับมาในหลักสิบนะครับ นะครับสี่ก็บวกสี่นะครับบวกสี่บวกอีกสี่แต้มนะครับเราก็จะได้ แปดนะครับ นะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นเหมือนกันนะครับก็คือเลขห้าบวกกันสองครั้ง นะครับ บวกหน่วยบนก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่ นะครับ นะครับผมเราก็บวกกันนะครับผม ห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสี่นะครับได้ ยี่สิบสองนะครับ นะครับสิบ เจ็ด สิบแปดนะครับได้ยี่สิบสองนะครับ เราจะได้เลขสองนะครับมาในหลักหน่วย นะครับสองบวกสาม นะครับก็ได้ห้า นะครับก็ได้มาทั้งหมดนะครับสี่ตัวนะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเราก็จับคู่นะครับ เราก็จะได้สี่ สอง สี่ ห้า แปด สอง นะครับแล้วก็แปด ห้า นะครับ ผลที่ออกนะครับ นะครับผมเราก็จับคู่แล้วนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดอยู่สี่ชุด นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือแปดห้านะครับผม นะครับก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ก็คือแปดห้านะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับตรงๆนะครับผม นะครับเราก็มาดูในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออกสาม หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับเลขท้ายสองตัวก็คือแปดห้านะครับ นะครับก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งก็คือเลขห้า บวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยสอง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ ห้าบวกห้าบวกหกบวกหกบวกสอง นะครับ เราจะได้ ยี่สิบสี่ นะครับเราก็ได้เลขสี่นะครับมาในหลักสิบ นะครับ สี่บวกสี่ก็ได้แปด นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลัก หมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลขห้า บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหน่วยบนก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างก็คือเลข ห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่ นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกห้าบวกสี่ นะครับ เราก็ได้ยี่สิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับหกบวกสามนะครับก็ได้เก้า นะครับก็ได้มาทั้งหมดนะครับตัวเด่นนะครับก็คือทั้งหมดสี่ตัวนะครับเลขหลักสิบนะครับ นะครับผมหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเราก็จับคู่นะครับ เราก็จะได้ สี่ หก นะครับ สี่ เก้า แปด หก นะครับแล้วก็แปด เก้า อ่านะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่นะครับผม ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือแปด เก้านะครับ นะครับผมก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือแปด เก้า นะครับในสูตรสองตัวล่างสี่คู่สี่ชุดนะครับ เลขแปดก็มาในหลักสิบ นะครับ เลขเก้าก็มาในหลักหน่วย นะครับผมตรงๆนะครับ นะครับวันนี้ก็มาในหลักสิบนะครับเลขห้าก็มาในหลักหน่วย นะครับผม นะครับมาดูในงวดต่อไป นะครับก็คืองวดที่ออกหก สอง ห้า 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 สี่ สี่นะครับ เลขท้ายสองตัวก็คือแปด เก้า นะครับ เราก็ใช้หลักหมื่นนะครับผมเหมือนเดิมนะครับก็คือเลขสองนะครับบวกกันสองครั้ง นะครับบวกหลักพันก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสอง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ สองบวกสองบวกห้าบวกห้าบวกสอง นะครับได้ สิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักสิบ นะครับ หก บวกสี่นะครับได้สิบนะครับเราก็ได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ นะครับต่อไปนะครับ มาดูในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราใช้หลักหมื่นเหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเลขสอง นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขสี่ บวกหน่วยล่างก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับสองบวกสองบวกสี่บวกเก้าบวกสี่ นะครับได้ยี่สิบเอ็ด นะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกสามนะครับได้สี่ นะครับผมก็ได้ทั้งหมด ตัวเด่นมานะครับก็คือหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับเราก็จะได้หกหนึ่ง หกสี่ ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ศูนย์สี่นะครับ นะครับผม ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่นะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับสิบเจ็ด มกราคมหกเจ็ดนะครับ สองตัวล่างนะครับผมก็คือเลขที่ออกนะครับก็คือหกหนึ่งนะครับ นะครับผมก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือหกหนึ่งนะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เลขหกก็มาในหลักสิบนะครับเลขหนึ่งก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ <coughs> นะครับผมในสูตรนี้ก็ทำย้อนหลังนะครับคำนวณย้อนหลังสามงวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันเป็นประจำนะครับผม นะครับต่อไปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับผม จะได้ตัวไหน นะครับ นะครับผมจะมีเลขพศหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกันสองครั้งก็คือเลขศูนย์ นะครับหลักพัน บวกกันสองครั้งก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสอง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหลักสิบนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกห้าบวกห้าบวกสองนะครับ เราก็ได้ สิบสอง นะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขสองนะครับมาในหลักสิบ นะครับ สองบวกสี่นะครับก็ได้หก นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขศูนย์บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหน่วยบน นะครับก็คือเลขเก้า บวกหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งบวกสี่ นะครับก็ได้สิบสี่ นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขสี่นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ สี่บวกสามนะครับก็ได้เจ็ด นะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับเราก็จับคู่นะครับเราก็จะได้สอง สี่ นะครับสอง เจ็ด หก สี่ นะครับแล้วก็หก เจ็ดนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่ สี่ชุดนะครับ ก็คือสอง สี่ สอง เจ็ด หก สี่แล้วก็หก เจ็ด นะครับผม ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล นะครับในงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ